นินทำเจ็บบ่นิน นินทำพี่เจ็บมะเนี่ย เดี๋ยวทายาก่อน นวลเหรอ ห้ามหน่อยนวลห้ามหน่อยเร็วเร็วเร็วกรรมการห้ามหน่อยเร็ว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 หยุดเลยหยุด ถ้าของหล่นนะ ของหล่นนะ ยัง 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 เสียงดัง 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 มา มา ลงมา ลงมา นุ่มห้ามหน่อยเร็วนุ่ม